จูบปากแล้วเนาะ
ว่าจะจูบให้ดูแต่เขาไม่กล้า
จะเขินหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
ใจด้วย ดีใจด้วยนะ
คุยกันแล้วนะครับเพราะว่าเออเราก็ต้องต้องยกโทษให้เด็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่ที่ผ่านมาเราอาจไม่ค่อยได้คุยกันไม่ได้คุยกันตั้งแต่มีเรื่องไม่ได้คุยกันก็มีอะไรคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยนะหลังจากนั้นเราก็โทรโทรคือเราเราเขายังมีสัญญาอยู่กับเราอีกสองปีแล้วเราก็เป็นเป็นเป็นคนดูแลเราก็ติดต่อเขาว่าอยากเล่นหนังไหมเล่นหนังไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องทำตามสัญญาที่เราเซ็นกันไว้แล้วเราก็ชวนเขามาเล่นเขาก็โอเคว่า
ค่ะ จ้ะ
ขอคุยกับพี่พชร์ก่อนขอเคลียร์ก่อนเราก็บอกไม่ต้องเคลียร์หรอกเรื่องเก่าๆให้มันลืมๆไปเพราะว่า เราเราเราเขาเลยเข้าใจคลาดเคลื่อนกันแล้วก็เข้าใจผิดกัน
ค่ะ
นะฮะก็เลย นะ
แสดงว่านิกเรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆนี่ก็
อ๋ออันนั้นก็อันนั้นก็ต้องรอดูทางศาลก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรา
ให้มันเป็นไปตามกระบวนการ
ใช่ให้มันเป็นตามกระบวนการแต่เราก็จริงๆพี่ก็ไม่ได้มีอะไรนิกก็ไม่ได้มีอะไรแต่เราไม่ได้คุยกัน
อืม
อะไรที่มันไม่เข้าใจตรงกัน
นะ มันมันมีหลายเรื่องอะนะครับมันไม่เข้าใจตรงกันหลายเรื่องแต่เราก็พยายามพยายามคุยกันแล้วก็พยายามเคลียร์ให้มันดีที่สุดซึ่ง เราก็จะพยายามไม่ไม่นึกถึงเรื่องเก่าๆนะไม่ใช่ว่าโอ้ยพี่พชร์มายอมดีกันนี้อะไรไม่ใช่คือเราเราเต็มใจเต็มใจที่จะให้โอกาสเด็กอีกครั้งหนึ่งเพราะน้องก็ไม่ได้แบบว่า ผิดอะไรมากมายแต่แต่แบบว่าเราก็อ่ะในเมื่อจะคุยกันเราก็คุยกันแล้วก็ให้งานน้องมาทำให้งานน้องทำ
ใครยกหูโทรหาใครก่อนนะ
ใครยกหู
พี่พี่พี่โทรหาก่อน
อ๋อ
พอพี่โทรหานิกเขาก็พยายามจะโทรกับพี่แหละแต่พี่ไม่รับเขา เขาคุณแม่โทรมาก็ตัดทิ้งคือพี่ไม่รับเขาเลยช่วงนั้นแต่แต่เราก็เราก็จะเข้าใจเด็กไงถ้าเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันมันดีก็เราก็ไม่ว่ากันนะฮะแต่ต่อไปนี้ก็ต้องคุยกัน นะว่าว่าอะไรเป็นยังไงแต่เราก็ก็มันเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่านะฮะเพราะต่างคนก็ต่างหัวร้อนทั้งคู่แล้วพี่ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว สไตล์พี่ก็เชิดๆเลิศๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่พอเรามาคิดดูวันหนึ่งมันเหมือนมีอะไรแบบติดขัดในในใจเราอะ
ค่ะ
เราก็คุยกันดีกว่าเพราะเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องเอ่อยกโทษให้เด็กอะไรที่อภัยได้ก็อภัยกันก็เหมือนคนไทยตอนนี้อะไรที่อภัยได้ก็อภัยกันเพราะว่ามันจะทำให้ให้โลกเราน่าอยู่มากขึ้นนะครับ
อย่างนิกตอนพี่พชร์โทรมาความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงครับ
อันนี้ล่ะ
ตอนตอนแรกก็ตกใจครับผมเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันนานมากๆครับผมก็จริงๆจริงๆเรื่องมันไม่ได้มีอะไรนะมันเป็นแค่แบบเราไม่ได้พูดคุยกันมากกว่า
อืม อืม
ก็คือพอมาเจอกันก็อะไรๆก็ดีขึ้น
ได้ขอโทษอะไรพี่เขาไหม
ได้มีเออ
ก็มีการขอโทษครับผม
อืม
มีการพูดขอโทษกันนะตอนนั้นเลย
อืม
จริงๆ
พอพี่พชร์ให้อภัยแล้วเป็นไงบ้างคะโล่ง
ก็ก็ happy ครับผมจริงๆอย่างที่บอกจริงๆผมไม่ได้โกรธอะไรพี่พชร์พี่พชร์เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรผมแค่แบบเรามีปัญหาที่เราแบบ ไม่ได้คุยกันแค่นั้น
คิดไหมว่าเราจะสามารถกลับมาเล่นหนังพี่พจน์ได้
เออ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกไม่ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเล่นหนังแล้วฮะ
มีวันนี้เนี่ย เออ
คือผมผมคิดว่าแบบชีวิตเนี้ยผมจะไม่เล่นหนังอีกแล้ว ผมก็ไปทำช่อง YouTube ของผมผมก็ไปทำไปทางอื่นครับผมอะไรประมาณนี้ฮะ
จนวันที่เขาโทรหา
ใช่ครับ
ใจจริง ๆ ช่วงตลอดระยะเวลาเราก็อยากเคลียร์กับพี่เขาอยู่แล้ว
จริง ๆ อยากเคลียร์อยู่ตลอดตลอดอยู่แล้ว ก็อย่างที่บอก
แต่พี่ไม่คุยกับเขาเอง
ใช่ก็คืออ่ะอย่างอย่างพี่พศเขาบอกบอกกับสื่อว่าแบบเออทำไมไม่ติดต่อเขาไปใช่ไหมครับผมก็ให้แม่โทรไปอะไรเงี้ยพี่พศเขาก็แบบบล็อกเบอร์แม่ผมอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็เลยแบบไม่รู้จะติดต่อยังไงอะไรเงี้ย
เออ แต่ทีนี้พอกลับมาแล้วมันกลัวไหมล่ะประสาทประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกจะอะไรอีกหรือยังไง
จริง ๆ กลัวไหมจริง ๆ ไม่กลัวเพราะเพราะว่าที่ผ่านมาผมว่าจริง ๆ พี่พศเขาไม่ได้จะทำร้ายอะไรผมอยู่แล้วครับผมก็เป็นด้วยอารมณ์ด้วยอะไรต่างคนต่างมีอารมณ์แค่นั้นเลยครับ
ก็เรียกว่าหายงอนได้ไหมพี่
คือ มันไม่ได้หายงอนหรอกเราเราเห็นเด็กที่เราเคยทำงานด้วยกันเคยเคยเอ่ออยู่สังกัดเดียวกัน พอเขาเรารู้สึกว่าเออเขาเขามีปัญหาเราก็อยากจะช่วยให้มันให้เขาให้เขาดีขึ้นเราก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยลืมเขาแต่พอดีใครใครจะว่ายังไงเราก็เราเราก็ยอมรับอยู่แล้วนะว่าว่าที่ที่ผ่านมาทำไมถึงขึ้นศาลทำไมถึงโวยวายอะไรเราก็ยอมรับเราก็ยอมรับผิดแต่แบบว่า ในเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องให้โอกาสเด็กคนหนึ่งใช่ไหมฮะว่าแต่แรกว่าจะเอาให้ถึงที่สุดแต่ว่าไม่ไม่เอาดีกว่าเพราะว่า
แล้วอะไรทำให้พี่ถึงหยุดหยุด
เออ
หยุดทำว่าเอาให้ถึงที่สุดไป
สติสติสติทำให้ให้ให้ถึงที่สุดเพราะตอนนั้นมันเป็นโมโหอ่ะ
เออ
หัวร้อนตอนนั้นหัวร้อนพอตอนพอเราคนเรามีสติก็กลับไปทบทวนว่าเออเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไง เออมันถึงจะจะจะให้มันดีขึ้นไม่งั้นมันก็คับค้างคาใจว่าเอ้ยเราทะเลาะอยู่กับเด็กคนนึงมีปัญหาอะไรกันเราก็ยกโทษให้ดีกว่าแล้วเราก็การที่เราให้อนาคตเด็กเด็กอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ให้เขาพิสูจน์ว่าเขาจะเป็นเหมือนเดิมไหมไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับ มือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าที่หกไม่เกี่ยว
เนี่ยก็เหมือนคนมองว่าพอเหมือนนิกเปลี่ยนแฟนใหม่พี่พศก็เหมือนให้โอกาสมันก็เลยโยงไปกับ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่องแฟนเพราะที่ที่ทะเลาะกันก็ไม่ใช่เรื่องแฟนเรื่องเรื่องต่างคนต่าง ต่างทรนงมากกว่า <laughs> คือเขาก็สไตล์เขาพี่ก็สไตล์พี่แต่พอมาคิดสระตะแล้ว มาคิดดูแล้วเราเออถ้ามันเราคนเราดีกันดีดีกว่ากดเอ้ยคนเราดีดีกันดีกว่ากดกันนะ
ไม่ไม่เกี่ยวจริงไหมคะนิก
ทำไมพอบอกว่าไม่เกี่ยวเรื่องแฟนต้องยิ้มด้วยอะคะเมื่อกี้
เออผมยิ้มยิ้มเฉยๆนะพี่ฟังฟังพี่พศพูดผมก็ยิ้มยิ้มอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวเพราะว่า
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเรื่องแฟนฮะเพราะว่าเพราะว่าเออ เราเราก็เราเราทำงานกันดีกว่านะฮะอดีตที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเพราะว่าเราก็อยากบอกทุกคนว่าอะไรที่มันยกโทษได้อภัยที่มันให้อภัยได้เราก็ให้อภัยกันดีกว่า
กับคนนี้
นะครับมันสังคมมันจะได้มีความสุขครับผม
กับคนนี้คือโอเคให้คบกับคนนี้ได้ใช่ไหมแฟน
อ๋อเขาจะคบกับใครก็เรื่องของเขาเพราะว่าคนเก่าคนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันไม่เกี่ยวกับกับพี่แต่แต่เราก็ต้องบอกให้เขาดูแลตัวเองว่าคบอะไรแล้วมัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยให้ให้เขาเลือกคบคนละกันครับผมก็ฝากไว้แค่นั้น
เออ อ่ะหลายคนก็มองว่านิกไปไหนไม่รอดสุดท้ายกลับมา คืนรัง
อืมจริงๆอย่าเรียกว่าไปไหนไม่รอดดีกว่าพี่เรียกว่าเราอยากอยากกลับมาเราคิดถึงกันมากกว่าครับผมอยากกลับมาร่วมงานกันมากกว่าเพราะว่าพี่พชร์เขาอ่าได้ติดต่อมาผมก็ happy ที่ผมจะแบบอยากจะกลับมาทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะอย่างที่บอกเพราะว่าตอนแรกผมพูดตรงๆว่าผมก็เอียนการเล่นหนังไปแล้วผมอยากไปเป็นยูทูบเบอร์ผมอยากไปอะไรประมาณนี้ครับผมผมก็แบบไปไปทางนั้นแล้ว
อ่า
มาครั้งนี้ต้องปรับตัวอะไรกันอีกไหม
จริงๆไม่มีอะไรต้องปรับครับผมจริงๆตอนแรกที่เราคุยไลน์กันที่พี่พชร์กลับมาคุยไลน์กันเราเราก็ยังมีแบบเหมือน เหมือนอะไรแบบมากั้นแต่พอเรานัดเจอกันเนี่ย ก็ทุกอย่างก็
เหมือนมี
ทลายกำแพง
happy ครับผมครับผมทลายกำแพงทุกอย่าง
เหมือนมีคลื่นมากั้นน่ะเพราะว่าเราคุยโทรศัพท์กันไง
เออ
อ่า
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็เราก็ มาคิดแล้วก็ให้อภัยกันดีกว่าพอทะเลาะไปก็ก็เท่านั้นเราก็
มันจูนมันจูนกันติดมองหน้ากันติดได้เลยเหรอ
ได้เลย
จากคนที่แบบโอ๊ยโกรธโกรธกัน
แทบจะทุบกัน
วันหนึ่งขึ้นศาล
ไม่เราเราเป็นคนสไตล์นี้อยู่แล้วนะฮะ
หรอ
ไม่ใช่เราเป็นคนสไตล์นี้เราเราเป็นคนสไตล์แบบว่าให้อภัยคนอยู่แล้วไม่ใช่
อ๋อ
กรณีนิกคนเดียวคนอื่นเราก็ให้ถ้าใครถ้าใครเรารู้สึกว่าเขาดีเขาดีขึ้นเขาอะไรทำให้เรารู้สึกว่า
อ่ะ
เราเป็นคนใจดีอ่ะเป็นคนที่แบบให้อภัยแล้วเรารู้สึกสบายใจอะไรที่มันตะขิดตะขวงใจเราก็ปล่อยวางทำให้ให้มันดีขึ้น
เออ
คือโกรธง่ายแต่หายโกรธง่ายกว่า
มากกว่า พอๆกัน ไม่ <laughs> พอๆกันแบบหายโกรธโกรธง่ายหายโกรธยากนะแต่ก็แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพราะยังไงเขาก็เคยเป็นเด็กเราอันนี้ใครจะด่าพี่ใครจะอะไรพี่ก็ก็ได้นะเพราะพี่ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะว่าเราเราคิดเราคิดดีแล้วเราถึงเราถึงคุยกับเขาครับผม
เออ เออ แล้วเรื่อง ทีนี้เรื่องสัญญาล่ะคะยังมีต่อเนื่อง
สัญญาก็รอให้หมดรอให้หมดเพราะอีกสองปีหมดเขาก็ทำงานกับเราไปเรื่อยพอหมดแล้วเขาจะไปทำอะไรก็ก็ตามสบายเรื่องของเขา
อืม คือไม่ได้บังคับว่าต้องเซ็นต่อ
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องบังคับเราไม่บังคับแล้วเพราะว่าอยู่ที่จิตใจเขาแล้วเพราะว่าคนเรามันซื้อได้แค่เอ้ยไม่ได้ซื้อคนเรามันดูแลได้แค่ตัวแต่จิตใจเราดูแลกันไม่ได้อยู่แล้วครับผม
กับเรา
แล้วตอนนี้ก็คือติดต่อผ่านพี่พศนี้เหรอคะ
อ๋อก็คงก็คงจะอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ครับผมเพราะคนอื่นไม่ติดต่อเขาอยู่แล้ว
โอ้ย
พี่พ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่คนอื่นเขาก็กลัวเพราะว่าน้องมีสัญญากับพี่ไงเออ
ศ สงสารน้อง อ๋อ
อ่ะแล้ววันนี้นิกโล่งอกโล่งใจ
ก็ติดต่อได้
ก็
ขึ้นเยอะไหม
สบายใจ
โล่งอกครับผมแล้วก็บอกอ่าที่เคยติดต่อมานะฮะตอนนี้รับงานได้แล้วนะครับผม
ติดต่อได้
ครับผมตอนนี้รับงานแล้วครับพี่
เออไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องบอกเราด้วย
อ่
อ๋อ
เพราะ
า
ไม่ก็ติดต่อ
คิวมันต้องต้องให้เป็นของเราไง
ช่วง
เออ
เออช่วงนั้นมันมันเสียหายสูญเสียกับค่าเสีย
อืม
ราย
เยอะไหม
หายไปเออ
ได้เออ
เยอะเยอะมากครับผมถ้าแค่ค่าอ่ารีวิวหรืออะไรก็คือเยอะแล้วครับ
อืม อืม
อ๋อแต่เขาทำตัวเขาเองไง
เอาพี่พศเอ้ยถามจริง
นี่เราจะทะเลาะกัน
ไอ้ช็อตขอโทษอ่ะมันมีพวงมาลัยมันมีอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะลูก
เออเออ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องพวกนี้มันไม่สำคัญสำหรับพี่
บายสีมีไหม
เออ
อ๋อ
มันสำคัญที่ความจริงใจมากกว่า
อ่า
เออเพราะว่าอย่างถ้าเทพพิทักษ์มาขอโทษพี่ตอนนี้พี่ก็อาจให้อภัยก็ได้แต่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้แหละ
อ่ะแล้วสุดท้ายเรื่องคดีใครจะถอนใครก่อน
<laughs> ครับผม
เออ
หรือมันต้องถอนไหม
อ๋อไม่เราต้องรอต้องรอมันเป็นมันเป็นรูปของคดีอะเพราะว่าจริงๆแล้วศาลท่านก็อยากให้ประนีประนอมไกล่เกลี่ยกันมากกว่ามันก็ขึ้นอยู่อยู่กับเราสองคนเดี๋ยวเราก็รอศาลก่อนว่าท่านเรียกมาอีกครั้งหนึ่งเราก็ไกล่เกลี่ยกันใน
อ่า อ่า
ในชั้นศาล
เมื่อไหร่ล่ะพี่
ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เพราะว่าไม่ได้ดูว่าว่าเมื่อไหร่แต่รู้ว่าเป็นปีหน้า
แต่คิดว่าน่าจะไกล่เกลี่ยก็จบ
ใช่
อืมอ่ะ
ทนายก็เราทำงานด้วยกันแล้วไม่จบมันก็เรื่องแปลกหรือเปล่ามันก็ต้องมันเราเราไม่ได้ว่าท่านนะเราไปขอให้ท่านช่วย
อ่า เออจะจบกัน
ว่าให้ตัดสินกันไปก็เราก็อยากให้มันจบกันดีเพราะว่าเราไม่รู้จะทะเลาะกันไปทำไมนะฮะเพราะฉะนั้น
อ่า
อันนี้ไม่ได้ว่าเป็นตัวอย่างอะไรที่เดี๋ยวคนอื่นก็เรียนแบบนะทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกันมันเป็นมันเป็นกรณีแต่ละกรณีไปครับผม
จูบปากแล้วเนาะ
ว่าจะจูบให้ดูแต่เขาไม่กล้า
แต่เมื่อกี้ไม่ได้อินเสิร์ตอยู่
แต่เมื่อกี้ เออ
ฮะ
เออ
กอดกอดกันไหม
อ่ะก่อนก่อน
กอดเออ
จริงๆ
หวาน
หอมแก้ม
เรากอดกันแล้ว
หอมหน่อยไหมล่ะ
อ้าว
อ่ะขอก้อยอีกทีขอก้อยอีกที
โอ้
พี่พชร์จะเขินหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
ดีใจด้วย
ดีใจด้วยนะ ยิ่งกว่างานแต่งตูนก้อยเมื่อวานแล้วตอนเนี้ย
จริง <laughs> โอเคนะ
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือ